ก็สำหรับหนูก็คือหนูชอบ บี เอ็น เค ตั้งแต่หนูป .สี่ แล้ว
ครับ
แล้วก็หนูมีความฝันอยากได้เป็น บี เอ็น เค ตั้งแต่ป .สี่ เหมือนกันค่ะ แล้วก็มาออดิชั่นรุ่นสี่ด้วย แต่ว่าไม่ติดเพราะตอนนั้นหนูยังเด็กเกินไป
อืม
แล้วก็ตอนรุ่นห้าก็มาออค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเปิดรับรุ่นห้าใช่ไหมสองวันหนูฝันว่าเขาเปิดรับ บี เอ็น เค
อืม
ใช่ แล้วพอเขาประกาศใช่ไหมคะหนูก็เลยรีบส่งรูปรีบรีบกรอกใบสมัครแล้วก็ส่งไปเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่านเข้ามาจนเรื่อยๆ
ฝัน
ใช่
จนถึงรอบนี้
จริงเหรอ
ฝันจริงฝันแบบ
จริงเหรอ
อ๋
ฝันจริงๆใช่
ฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างงี้วะ
ออ่า
ไม่คือฝันว่าแบบมีเปิดรับ บี เอ็น เค
อ๋อ
ใช่
โอเคค่ะ ดีเลิศ
ครับ
คราวหน้าเราขอลอตเตอรี่นี้ย่านะคะ
ประเสริฐศรี จริงค่ะ
อ่า
คือหนูเอาตรงๆหนูเลือกไม่ได้
อืม
หนูชอบทุกคนเลย
อืม
<laughs> แต่ว่าที่หนูแบบว่ามีเป็นไอดอลแล้วก็ชื่นชอบมากๆ
ครับ
คือพี่ปายาค่ะ ใช่เพราะว่าพี่เขา
อ๋อครับ
performance ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบ
อืมอืม
ค่อนข้างจะมีงานยุ่ง แต่ว่าเขาสามารถเคลียร์ตารางตัวเองได้แบบลงล็อกมากๆรู้สึกว่าแบบมีพี่เขาเป็นไอดอลจริงๆ
ครับ
ใช่แบบจัดตารางชีวิตตัวเองดี
อืมอืมอืม
แล้วก็
ครับ
ชอบพี่เขาตอนทุกครั้งที่ performance เลยค่ะแบบ
ครับ
เขามี charisma แล้วก็ออร่ามากๆ ใช่
อืมครับ
ก็ของหนูตอนแรกคือตอนเด็กๆหนูเห็นพี่ บี เอ็น เค ใช่ไหมคะก็เลยบอกยายไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบ
ครับ อืม
เนี่ยหนูจะมาสมัคร บี เอ็น เค ถ้าหนูอายุถึงเมื่อไหร่หนูสมัครเลยอะไรอย่างนั้นใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็พอเปิดรุ่นห้าหนูมาสมัครเองโดยคล้ายๆพี่น้ำมนต์เลยค่ะแบบไม่ได้บอกพ่อแม่ไว้ก่อน
ครับ อ่า
แล้วก็พอประกาศปุ๊บติดปุ๊บแม่หนูก็เดินมาแบบงงๆว่าเอ๊ะ
อ่า
อ่า
ลูกฉันไปสมัคร บี เอ็น เค ตอนไหนอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วพ่อหนูก็เห็นสัญญาแล้วค่ะพ่อก็แบบเออไม่เป็นไรดีกว่าแล้วพ่อหนูค่อนข้างแบบ
เออ เออ
เออเออ
ไม่ support เรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่า
ครับ
หนูเป็นเด็กเรียนมาก่อนใช่หนูเป็นเด็กเนิร์ดเลยแบบไม่ใช่ทางนี้เลยค่ะ
อ่า อืมอืมอืม
พ่อก็เห็นแบบเอ๊ะไปเรียนหนังสือดีกว่าไหมอะไรอย่างนั้น
อ่าแต่ความตั้งใจเรามันแรงกล้าอ่า
ใช่หนูแบบตั้งใจมาก
ครับ
คือปรึกษากันอยู่สองวันค่ะจนแบบพ่อเห็นว่าหนูตั้งใจมากๆจนแบบมันคือความสุขของหนูเลยแบบ
ครับ อืม ครับ
ที่นี่คือความฝันแล้วก็สิ่งที่หนูอยากจะทำมันก็พ่อก็เลยให้ค่ะแล้วก็ตอนนี้พ่อก็เป็นแฟนคลับ บี เอ็น เค แล้วค่ะ
อ่าพ่อไปดูตู้ไปดูไลฟ์สด
พ่อ พ่อดูทุกไลฟ์
อ่า
แล้วแม่หนูก็ถามว่าสามารถส่งของขวัญในไลฟ์ได้ไหม หนูก็บอกไม่เป็นไร
อ่าแต่
หนูรู้สึกดีมากๆที่รุ่นห้าได้เดบิวต์เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะพี่เชยขู่เอาไว้ว่าเราอาจจะไม่ได้ติด
ครับ อืม
เอ็ม วี นะแบบใครที่แบบว่า
อ๋อ
skill ไม่ถึงค่าที่เขาคาดไว้ก็จะแบบ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ติดใน เอ็ม วี แล้วก็พอเราเดบิวต์ครบแบบนี้ก็ดีใจมากๆที่เราอยู่ครบทุก
ครับ
ขอทำไมเรา
คน
อืม
เราทำไม
เพราะเราเก
เก่ง่ครับเก่ง
ง
เก่งมากครับ
แต่ตำรวจจะจับแล้วนะอ่ะไปลูกตอนนี้พี่เสียใจอยู่นี่ยากรู้เลยลูก
ของหนูก็เป็น feel แบบว่าหนูอยากจะทุกครั้งที่ขึ้นเวทีหนูจะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆแบบว่า
ครับ
ไม่พัฒนามากก็พัฒนาน้อยแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้ขึ้นชื่อว่าเวลาขึ้น
อืม พัฒนาขึ้น
stage พัฒนาขึ้นแบบ
จริง
ครับ
อ่ะสมมติ stage นี้เฮ้ยน้องเก่งมากพอนี้ stage ต่อไปน้องเก่งขึ้น
ขึ้นอะไร
อ่
อย่างนี้
อย่าง
า
ต้องเป็นอย่างนี้ทุก
นี้
stage แล้วก็
เออ
สิ่งที่หนูคาดหวังที่สุดน่าจะเป็นอยู่ในวงนี้แบบที่มีความสุขอะค่ะแบบว่าไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังอะไรแบบอยู่ตรงไหนก็มีความสุขแบบมีแบบของตัวเอง
อ่า ครับ
ครับ
ขอทิชชู่
รู้สึกไงบ้างที่แบบเออมีแฟนแฟนแฟนเดินเข้ามาหาเราในเลนของเราแล้วก็แบบจับมือกับเรา
อืม
ได้ของหนูก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
คือหนูนี่นะคะจะบอกว่าหนูไปงานจับมือมาตอนที่หนูอยู่ประมาณป
เออ
สี่ป ห้านี่แหละค่ะ หนูนี่แหละเป็นเด็กท้ายเรียนเอง
ครับ
คือหนูเคยลงรูปหนูตอนไปจับมือในแอป
อ่า
I am ไปแล้วนะคะ
อ่า ต้องโหลดทางไหนนะโหลดทางไหนโหลดไม่เป็นเลย
ใช่
เข้าไหนนะ
I am forty application
I am forty-eight application
อ่า อ่า
เย้
ใช่ เย่ก็คือหนูรู้สึกแบบหนูดีใจมากเพราะว่าตอนที่หนูมางานจับมือพี่ปันค่ะ
ครับ
คือแบบคนเยอะมากแล้วก็รู้สึกแบบ
เออ
หนูรู้สึกว่าถ้าหนูเป็นพี่ปันหนูคงจะมีความสุขแน่ๆเลยถ้าเกิดมีพี่แฟนคลับมาขนาดนี้แล้วพอเป็นถึงที่ตัวเองต้องไปจับมือจริงๆก็คือแบบหนูตื่นเต้นมากๆแบบครั้งแรกที่หนูจับมือกับแฟนคลับใช่ไหมคะหนูมือสั่นเลยเพราะว่าหนูตื่นเต้นแทนเขา
เราเองมือสั่นเองเหรอ
ใช่หนูมือสั่นแล้วแบบ
เออ
หนูมีความสุขมากๆใช่
ครับ
โชคดีที่แบบมีคนมาชอบเราเยอะขนาดนี้รู้สึกแบบ
อืม
ครับ
ซึ้งมาก
แล้วแถวน้องยาวด้วยยาวกว่าที่บ้านเลยไหม
หลายคนมากแถวนี้ยา
<laughs> ใช่แถวนี้ยาวมากหนูอยู่แบบข้างๆแอบเห็นน้องอยู่
แถวนี้ยาวมาก ไม่ขืน
เขาฮอตเหรอ
ใช่น้องเขา
ฮอต
อ๋อ
ฮอตนะแล้วหนูหันไปเห็นจะเห็นนีญ่าแบบอื้อเล่นกับแฟนคลับอยู่น่ารักมาก
หนูจะบอกว่าโรงเรียนหนูค่อนข้างเป็นแบบวิชาเน้นๆเลยแล้วก็แบบว่างานเยอะมากๆ
เออ
เวลาทำงานไม่ได้ก็จะเอากลับมาทำเวลาพักแบบอ่ะช่วงนี้เต้นเสร็จปุ๊บพักแบบเอาเต้นออกไปทำงานแล้วก็พอทำงานเสร็จก็เอาทำงานออกไปแล้วก็มาเต้นต่ออะไรแบบนั้น
อืม อืมอืม
แล้วก็เหมือนมันมีช่วงหนึ่งหนูถ่าย เอ็ม วี ด้วยค่ะ แล้วก็
ครับ
วันต่อมาต้องมาเรียนหนังสือตื่นหกโมงค่ะ
อืม
หนูหลับทุกวันเลยค่ะแบบหลับทุกคาบแบบติดกันแปดคาบ
อ๋
ครู
หนูหลับเลย
อ
ดูอยู่ปะคะเนี่ย
หลับตอนแบบว่ามาแบบพอมันเหนื่อยมันก็จะมีพักเที่ยงเราก็จะหลับช่วยช่วยช่วยเราก็จะนอนลงไปฟุบอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยช่วย หนูเอาเก้าอี้มาต่อกันแล้วหลับไปเลย
วันนี้ย่าพี่ช่วยลูกแล้วไม่ไม่ช่วยแล้ว
มีเพื่อนช่วยไหมเพื่อนช่วยไหม
ไม่มีค่ะเพื่อน
เออ
เพื่อนไม่ช่วยงาน
ทิ้งไปเลย
เออ
หรอ
มาช่วยเพื่อนก็แบบถ่ายรูปที่ครูเขาเขียนบนกระดาน
อ่า อ่า ถ่ายรูปตอนนอนแหละไม่ใช่หรอกนั่นแหละนะครับ ที บี ดี เมื่อกี้นี่ยังคาใจอยู่แปลว่าอะไรทุกวันนี้
เพื่อนใครเพื่อนอยู่อยู่อย่าเอออย่าแคปส่งครูนะฮะ
อ่า
แถวนี้นี่
อ่ะ
เกลย่านีย่า
อ่ะ
ยายาสองยาโอเค
double ย่า
ของหนูก็หนูชอบเรียนพิเศษ
ฮะ
ไม่หนูชอบหนูชอบแบบคณิตอะแบบว่าหนูชอบ
จริงวะ
เลขใช่หนูชอบแล้วก็ว่างๆหนูก็จะเอาอูคูเลเล่มานั่งเล่นค่ะแล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือหนูชอบไปเดินสวนแบบชอบไปดูธรรมชาติแล้วก็ใช้แบบกล้องฟิล์มแบบตึ๊ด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 แบบหนูชอบเก็บบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็หนูรู้สึกว่าการที่หนูถ่ายรูปอะมันคือแบบการเก็บความทรงจำดีๆไว้ในรูปรูปหนึ่งยิ่งแบบพอเป็นรูปฟิล์มเนี่ยมันจะขลังมากอันนี้คือความคิดของหนู
อ่า อ่า อืม ครับ
อืม
ครับ
ใช่ใช่